อ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมของดินปลูกเมื่อต้นไม้โตขึ้นแต่ก็แน่นกระถางเราต้องเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาวันนี้เดี๋ยวครูพาไปดูวัสดุปลูกที่ครูใช้ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะตัวนี้มะพร้าวสับ สองส่วน ดินร่วนมีอินทรีย์วัตถุดินร่วนใบก้ามปูหนึ่งส่วนหรือครึ่งส่วนตรงโน้นเป็นมูลไส้เดือนตัวนี้ผสมคลุกเคล้ากันแล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาก็คือคล้าทองตัวนี้แหละรอให้เขาโตเต็มที่ของบางท่านที่โตเต็มที่แล้วสามารถเปลี่ยนได้เลยมะพร้าวสับอาจจะเป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ได้ อ่ะสูตรดินปลูกก็ตามนี้ได้เลยนะคะก็มีมะพร้าวสับด้วยนะคะใครมีก็เปลี่ยนตามนี้ดูแลตามนี้ได้เลยเพราะว่ามะพร้าวสับก็ทำให้เขามีความโปร่งมีความชื้นระบายน้ำได้ดีรากเดินดีนะคะมูลไส้เดือนใส่เข้าไปนะคะใครมีใครไม่มีก็ทักมาหาครูนะคะใครมีก็ซื้อใกล้ๆบ้านนั่นแหละไม่มีค่าขนส่งนะคะมะพร้าวสับ สามถุงนะคะก็ถุงละสามสิบห้าบาทนะคะถ้าใครไม่มีทักมาแล้วกันนะคะเอาละค่ะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ